โรงเรียนบ้านสมน
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 172 หมู่ 14 ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายอนุภาพ หอมเนียม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก ด้านนโยบายแผนการดำเนินงานกระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกโรคติดต่อนำโดยยุงลาย โรงเรียนมีการสื่อสารถ่ายทอดนโยบายและข้อตกลงในชั้นเรียนให้บุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนทราบ มีการประชุมหารือชี้แจงนโยบายและทิศทางการดำเนินงาน จัดทำคำสั่งการดำเนินงาน ประกาศโรงเรียนและข้อตกลงในชั้นเรียน มีการจัดตั้งโครงการโรงเรียนปลอดยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก บรรจุลงในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และกำหนดปฏิทินกิจกรรมอย่างชัดเจน มีกิจกรรมการเรียนรู้หรือสอดแทรกองค์ความรู้การจัดการเรียนการสอนสาระการเรียนรู้ หรือประยุกต์องค์ความรู้ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยใช้การบูรณาการในสาระการเรียนรู้วิชาสุขศึกษา ครูผู้สอนจัดทำแผนการสอนใบงาน จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน
ทำอย่างไรเมื่อคนในครอบครัวเป็นไข้เลือดออก
และจัดบอร์ดความรู้เกี่ยวกับยุงลายและไข้เลือดออกในชั้นเรียน จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธง จนนักเรียนสามารถเกิดองค์ความรู้ และสามารถถอดบทเรียนและนำไปปฏิบัติได้จริง มีการต่อยอดสร้างนวัตกรรมการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค โดยจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนตระหนักรู้เท่าทัน นำนักเรียนสร้างนวัตกรรมพื้นฐานในการป้องกันยุงลาย เช่น เครื่องดักยุงอย่างง่าย สเปรย์ไล่ยุง
เปไล่ยุงโรงเรียนบ้านสมุน
และปูนแดงปราบลูกน้ำยุงลาย นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคผ่านกิจกรรมภายในโรงเรียนทุกคน อาทิ กิจกรรมการสำรวจและกำจัดลูกน้ำยุงลายร่วมกัน การปลูกสมุนไพรไล่ยุง
ได้นะครับ ขอให้รากมัน
การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ด้านสิ่งแวดล้อม การสุ่มสำรวจค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายภายในอาคารและในโรงเรียน เริ่มทำการสำรวจตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม สำรวจเดือนละ 1 ครั้ง พบว่าค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย CI เท่ากับ 0 การสุ่มสำรวจค่าดัชนียุงลายภายในชุมชนของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ คือ
บ้านสมน
หมู่ที่ 14 จำนวน 44 หลังคาเรือน เริ่มทำการสำรวจตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม เดือนละ 1 ครั้ง พบว่าค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย HI เท่ากับ ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกและโรคติดต่อนำโดยยุงลาย มีกิจกรรมการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในโรงเรียน และมีกิจกรรมการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในชุมชน โดยกำหนดปฏิทินการสำรวจขึ้นมา และมอบหมายให้นักเรียนดำเนินการสำรวจยุงลาย ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในโรงเรียนและชุมชน พร้อมจดบันทึกลงแบบสำรวจ มีการคัดกรองและสังเกตอาการเจ็บป่วยของนักเรียน และมีแนวทางมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในโรงเรียน โดยจัดทำโครงการโรงเรียนปลอดยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก งานอนามัยโรงเรียนจัดทำแบบคัดกรอง และดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่ป่วยทุกคน พบว่าไม่มีนักเรียนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออก โรงเรียนมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ เรื่องโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน เช่น Facebook YouTube และ LINE มีกิจกรรมการรณรงค์โรคไข้เลือดออกในโรงเรียนและในชุมชน ผลสำเร็จการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบปลอดยุงลายปลอดโรคไข้เลือดออก โรงเรียนมีการจัดทำสรุปค่าดัชนียุงลายภายในโรงเรียน สร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมการจัดเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกและโรคติดต่อนำโดยยุงลาย จัดห้องเรียน อาคารเรียนสะอาด และบริเวณรอบโรงเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดทำข้อตกลงกฎระเบียบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดข้อตกลงเบื้องต้นในชั้นเรียนทุกชั้นเรียน มีการสำรวจยุงลายภายในอาคารอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีความรู้สามารถถอดบทเรียนเรื่องยุงลายและการป้องกันไข้เลือดออก สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และสามารถผลิตที่ดักยุงลายนำไปใช้ที่บ้านและชุมชนได้
Every day may not be good, but there is something good in every day. ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน Every day may not be good, but there is something good in every day. Every day may not be good, but there is something good in every day.